2ตัวมา1ตัวเนาะเป็นเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับเป็นสูตรเก่า นะ มันกลับ มาเข้าอีกผมก็เลยเอามาให้พี่น้องไปเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งพี่น้องสิเลือกไปใส่หรือว่าบ่ใส่ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อ นะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เคยเฮ็ดให้เบิ่ง มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับบ่ต้องบวกหลายนะ เอาไว้ไปพิจารณานะครับ ใส่แค่ตัวนี้นะครับ หน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2นะครับเอาหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2 2บวก2เท่ากับ4เพิ่ม1เป็น5นะครับเด่น4กับ5งวดต่อไปนะครับ8 3 1 5 6 7ข้างล่างออก2 4นะครับ2 4เลข4เข้าเข่านะครับ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไป นะครับเขาก็เอา4บวกหลักร้อยครั้งที่2ก็คือ2 4บวก2เป็น6นะครับได้4บวก2เท่ากับ6เพิ่ม1ก็เป็น7นะครับ ได้6กับ7งวดต่อไปนะครับ5 1 6 9 6 7ข้างล่างออก6 4เข้าที่หลัก10นะครับเลข6งวดต่อไปนะครับ เอา4หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2นะครับ4บวก8เป็น12นะครับได้4บวก8เท่ากับ2เพิ่มไปก็เป็น3นะครับ งวดต่อไปนะครับ ออก83นะครับข้างล่าง ข้างบนออก3 4 7 2 5 8นะครับข้างล่างออก83เลข3เขาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ มันเป็นสูตรเก่าแล้วผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าพี่น้องก็สิลืมคือกันแล้วว่าเพราะว่ามันหลุดไปงวดนึงนะครับ แต่ว่ามันกลับมาเข้าอีกก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ งวดต่อไป3บวก0นะครับ หน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2นะครับ3บวก0 3บวก0เท่ากับ3เท่ากับ4นะครับงวดต่อไปออก873 286ข้างล่างออก53เลข3นะครับ เข้าที่หลักหน่วย นะ งวดต่อไปเอา3บวก5นะครับ3บวก5เท่ากับ8แล้วก็9นะครับ ได้8กับ9งวดต่อไป5 6 9 3 9 1ข้างล่างออก92นะครับเลข9เข้าที่หลัก10นะครับเลข9เข้าที่หลัก10งวดต่อไปเอา2บวก5นะครับหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่2 2บวก5 2บวก5กับ7เพิ่มไปเป็น8นะครับ งวดต่อไป ออก9 4 5 8 1 1นะครับข้างล่างออก88เลข8เข่านะครับเข่าถึงหลัก10หลักหน่วยมันออกเบิ้ลนะครับ งวดนี้มันผิดนี่ หลังจากไอ้นั่น8บวก6เป็น14นะครับ8บวก6เท่ากับ14ได้4กับ5ได้4กับ5งวดนี้มันสิหลุดนะครับ ก็เลยบ่ได้ก็เลยทิมไปเพราะว่ามันออก98นะครับ จากล็อกบ่ล็อกดอกเด้อออก997ล่างออก98นะครับแต่ว่าเป็นหยังก็เลยทิมไป นะ งวดมหันก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับที่นี่ งวดต่อไปนะครับเราเอา8บวก6นะครับ8บวก6หน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่2นะครับ8บวก6เท่ากับ14นะครับได้4กับ5งวดมหันออก2 4 4 0 8 3นะครับข้างล่างออก57เลข5มันเข่ามันกลับมาเข่า นะครับซึ่ง สูตรมันก็ คือจังว่าล่ะ มันเข่ามามันหลุด แล้วก็มันมาเข่าถ้าเกิดว่ามันเดินต่อนะครับก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง นะ งวดต่อไปนะครับงวดที่ฮอดเท่านี่จะได้7บวก1นะครับเท่ากับ8และ9คือตัวเด่นนะครับ เด่นล่างเด้ออันนี้เป็นเลขเด่นล่างนะครับ2ตัวมา1ตัว1ทับ10ทับ63เนาะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวเด่นอยู่ที่8กับ9นะครับเดี๋ยวจังไอ้นั่น ผมยังบ่ได้ เลขล่างยังบ่ได้จับดีปานใดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้บ่เอายาวเอาแค่ 5-6 นาทีพอ นะครับเดี๋ยวจังพ้อกันกับเด่นบน นะครับมือแรงเดี๋ยวสิลงเด่นบน เด่นบนล่างพร้อมแล้ววะ มันมาได้ทั้งบน เด่นบนล่างสูตรนี้ก็ได้เป็นสูตรง่ายๆนะครับเป็นสูตรบ่ยาก เดี๋ยวก็จังเอาไว้เทียบกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเด่นล่างผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นเลขบนเท่ากับ เห็นว่าเขาเก็บไว้ทีละอันหลักสิบก็คือตัวนี้แต้มรวมคือตัวนี้เหลือหลักหน่วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดจังว่ากันก็คอมเมนต์กันเข้ามาถาม อยากได้ตัวใดอยากให้เฮ็ดอีหยังก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ